สวัสดีครับพี่ๆนาๆที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับพบกับผมบอเบียร์นกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ เดี๋ยวพามาดูนกของตาลุนนะครับ ก็เป็นอาจารย์ของผมด้วยนะครับ ที่ต่อนกกับผมประจำ นกแกนะครับ เพียบเลย นะครับเนี่ย โอ้เยอะมากเลยครับเนี่ย นี่ อีก แล้วก็นี่ เพียบเลยนะครับเนี่ย นี่อีกนะครับเนี่ย ประมาณ20กว่าตัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาดูทีละตัวนะครับมีแต่นกใหม่นะครับนกเก่าขาย เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ครับเยอะมากเลย มีแต่ตัวเสียงดีๆนะครับ ส่วนมากจะมีแต่คารมบางๆนะครับเพราะว่าคารม ดีๆเขาเอาไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็นกใหม่นะครับเนี่ย อายุกงไม่ถึงเดือนนะครับ ขันแล้วก็เรียกแล้วนะครับเป็นนกยังไม่ได้อายุดีนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นนกใหม่นะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับเนี่ย แล้วตัวนี้โอ้นี่ตัวนี้ก็เป็นนกใหม่เหมือนกันครับกุกเดียว ตัวนี้ก็กุกเดียวนะครับ มีเยอะนะครับของ ตาลุน เป็นอาจารย์ของผม ตัวนี้เป็นนกของผมนะครับ นี่ครับเป็นนกของผม แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง เยอะมากเลยนะครับนกแกมีแต่นกดีๆนะครับ มาคุยราคากับแกเอาเองนะครับ นี่ครับตัวนี้ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ขันโยนให้ผมฟังแล้วนะครับกุกเดียวเสียงกลางๆ ตัวนี้นะครับกุกเดียวเสียงกลางๆเป็นนกสายภูเขาทั้งหมดนะครับ จะมีนกแถวบ้านก็เป็นสายป่านะครับ ตัวนี้เสียงกลางๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็สวยเหมือนกันนะครับนวลสวยเลยนะครับนกกุกเดียว เป็นสายภูเขานะครับนกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เสียง ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมซื้อในราคา800 บาทนะครับนกตัวนี้ หลายตัวนะครับนกแก ทั้งบ้านเลย นี่ครับ แล้วก็นี่ครับนกเขาไฟ แปลกกว่าเพื่อน นี่ครับ นี่ทีเด็ดของผมผมฝากแกไว้ หลิวตันนะครับไม่รู้ว่าตัน หรือเปล่านะครับ20 กว่าวันแล้วนะครับไม่มีลงกุกสักคำ นี่ครับ ดูใกล้ๆนะครับนี่คำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ก็นกใหม่เหมือนกันนะครับ มาสอบถามแกได้นะครับ นี่แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง เหมือนมืดแล้วนะครับ เพิ่งกลับมาจากทำงานแล้วเห็นพอดี ก็เลยมาถ่ายของแกแกบอกว่าแกอยากขายนกใหม่มันเยอะ นี่ครับนกใหม่ แล้วก็ตัวนี้นะครับนกต่อ นี่ครับเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ราคาไม่พูดนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แล้วตัวนี้นะครับ ตัวรักของแก ไก่แจ้ เปิดในราคา 1,500 บาท เยอะนะครับนกแก เพียบเลยนี่ มีทุกเสียง ขายหมดไหมตะลุนนี่นกนี่
เขาก็ซื้อถูกราคาขายหมดคือกันนี่ด้วยก็ตัวต่อ
ตามใจ FC ของช่อง บ.เบียร์นกเขาใหญ่นะครับ ขายทั้งหมดทุกตัวนะครับพร้อมนกต่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูนกต่อของแกนะครับ นกมีเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ มีแต่นกใหม่นะครับสายภูเขาทั้งนั้น เพียบเลยนกแก นี่ครับ เยอะนะครับนก20 กว่าตัว เปิดแบ่งนกใหม่เปิดแบ่งทุกตัวนะครับ แล้วมาคุยราคากับแกเอาเองนะครับ นี่ครับแกกำลังถักตะข่ายอยู่เลยนะครับ นี่ครับ
นี่แบ่งให้เบี้ยไป แบ่งให้เบี้ยไปกิน
นี่ครับ แล้วผมจะพาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแป๊บหนึ่งนะครับถือโทรศัพท์ด้วย นี่ครับ นี่คือ ไอซีลอยนะครับ เป็นนกต่อตัวเก่งของแก นี่ครับ เสียงใหญ่นะครับนกคารม แกน่าจะเปิดราคา 3,000 นะครับ ประมาณนี้เลยครับห้ามต่อรองนะครับนกตัวนี้ เพราะว่าผมไปต่อแกบ่อย ไปเข้าดงกับผมก็ได้เฉลยทีละ3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เจ้าไวยพจน์นะครับ ตัวโปรดของแก ไม่รู้ว่าแกจะขายหรือเปล่านะครับ ที่เห็นขนอยู่ติดกับหัวนะครับ เพราะว่าตอนที่ต่อนะครับตาลุนแกไม่รู้ว่า มีมดแดงหรือเปล่า มันก็เลยชนหัวกรงแตกนะครับ ก็นี่ครับเฉลยของแก เหลืออยู่2 ตัวนะครับ นี่ครับ ตัวที่ ผูกขาไว้นะครับจะ ส่งไป อำเภอพิมายนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ เสียงเล็ก เรียกอย่างจวดเลยนะครับตัวนี้ ต่อกับผมแล้วทีหนึ่ง เป็นนกต่อกันนะครับ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าจะมี ได้อัดเสียงหรืออะไรหรือเปล่า มีเสียงไหมได้ยินเสียงมันไหมให้มาฟังเองที่บ้านนะครับเรามาสอบถาม กับแกโดยตรง นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้นกใหม่นะครับนี่ อันนี้ก็นกใหม่นะครับนี่ อันนี้ก็เสียงใหญ่นะครับแต่ว่า จมูกมันเป็นแผลนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมว่าสวยเลยนะครับตัวนี้ งามด้วย แล้วก็นู่นอีก2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ นี่ครับเพียบเลยนก โอ้มาดูตะลุนทักกันนะครับ นี่ครับตะลุนแกกำลังถักตะข่ายอยู่นะครับ ครับเห็นไหมครับอาจารย์ของผมเองนะครับ แกกำลังถักอยู่ สอบถามได้ทุกตัวนะครับ แกน่าจะขายทุกตัว เยอะมากเลยนกนี่ครับ อ้อมบ้านเลยนะครับนก ตัวนี้ผมเพิ่ง ไปขอคนที่อำเภอพิมายมานะครับ เป็นหลิวเฟืองนะครับ ผมไม่บอกราคานะครับว่าเท่าไหร่แต่เป็นนกต่อแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ นกแก ตะรุ่นไอซิลอยยี่เปิดเท่าไหร่
2,500
2,500เอาในว่า3,000ทีเล็ก อันนี้ จัดโปรโมชั่นให้ FC หน่อย2,500ซิลอยไอ้ไวพดขายเท่าไหร่ไวพด
ไว้ผดจะไหวคนนกใหม่เว้ยมันทันจะต่อด่างกันไหน นกก็ต่อที่สองตัวนกใหม่เดี๋ยวจะเกิดไม่ทันจะด่ากูอย่างนี้
ไวพดไม่ขายนะครับ แกส่วนมากแกจะขายแต่นกใหม่นะครับค่อยมาคุยกับแกเอาเองนะครับ
นกต่อ
แต่ว่านกผมอยู่ที่นี่มีอยู่3ตัวนะครับ เรียบร้อยกับผมหมดแล้ว ใครชอบนกเสียงไหนก็ มาสอบถามแกได้เลยนะครับ นกเยอะนะครับ จัดให้ FC นะครับที่อยู่ใกล้ๆอยู่ใน อำเภอจักราชหรือเฉลิมพระเกียรติหรือแถวโนนสูง หรือพิมาย นี่นะครับ แล้วก็แถวหินดาด แล้วก็ห้วยแถลงนะครับ นกของคุณตาลุนนะครับ มีเยอะนะครับ แกอยากจะขายเปิดแบ่งให้ FC นะครับของแกเอง นี่ครับ เยอะนะครับนก ถ้าแกต่อได้นกสายมงคลเดี๋ยวผมจะ เอาลงคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เพียบเลย เพียบเลย ของคุณตาลุนนะครับ อยู่โคราชนะครับ อำเภอจักราช ตำบลหนองพวงนะครับ อยู่บ้านพุทธานะครับ ที่อยู่ของแกนะครับ บอกไว้เลยนะครับแกไม่ส่งนกนะครับไม่เหมือนของผมผมจะส่ง แต่ว่าถามว่าส่งได้ไหมแกบอกแกไม่ให้ส่งนะครับ แกกลัวนกตาย นกแกคัดไว้มีแต่เกรด A ทั้งนั้นนะครับ มีแต่เด็ดๆเลยนะครับของแก นกไม้ขายถูกตัวเลยนอนตะลุน
อืม
ราคาว่ากัน
อืม เอ้ามวยมาเลย
มาละ ตะลุนดูจะดูมวยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนกของตะลุน20 กว่าตัว เป็นนกใหม่ แกจะปล่อย นกสายภูเขาทั้งนั้นนะครับ จะมีป่านิดจะมี แถวบ้านแถวอะไรนิดๆนะครับ แต่เป็นนกป่านะครับป่าร้อยทั้งหมดนะครับ จะไม่มีลูกผสมของแก เป็นนกสายป่าทั้งหมด ไอไก่แจ้แล้วผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับไก่แจ้ มาแบ่ง 1,500ไม่ใช่นกโตนะครับ ตัวรักตัวหวงของแกเลยนะครับ 1,500เป็นนกเสียงเล็กกุกเดียว
จะเรียกโชค
เรียกเพาะนะครับ ตาลุนบอก ไก่แจ้นี่ขอเปิดราคาสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นตัวรักของแก ก็มาว่าราคากับแกเอาเองนะครับ เวลาหานกแบบไหนเก่งตะลุน
นะ
เวลาหานกหาแบบไหนจะเก่ง
น่าสักหน่อยเจเรียกก็เจผู้
ได้ยินกันแล้วนะครับ หานกเสียงเล็ก แล้วแต่คนชื่นชอบนะครับ
เสียงใหญ่มันช้ามันค่อยคิดยังหมานยังหนกเสียงหน่อยหนกเสียงหน่อยจะโตไม่ได้ เสียงหน่อยเสียงกลางเนี่ยเสียงกลาง
นี่นะครับ
เสียงกลาง
ฟังเสียง
เสียงกลางดีกว่า
คุณตาลุนนะครับ เล่นนกตอนอายุเท่าไรตะลุน
เนี่ย
เล่นนกตอนอายุเท่าไร
ตอนอายุ รู้ตอนอายุ20 กว่าปี
นะครับ ตอนนี้อายุแกเท่าไรนี่ตอนนี้
71
71นะครับโอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับตะลุน ก็มีนกเยอะด้วยนะครับ แกเป็นคนชอบนกเสียงเล็ก กับเสียงกลางนะครับ คารม ประมาณนี้นะครับนกของแก เพียบเลย โอ้เยอะมากเลย ในต่อแมงนี่ ในต่อกันไหน
อยู่นี่ ไอ้เป็นใครจะเอามาเด้อเหลือ10 ตัวเด้อ บอกได้กูยังไม่ได้ไปขายเลย
เห็นไหมครับ เราจะพาไปดู โอ้ไม่ดูดีกว่านะครับ ประมาณนี้เลยครับนกแก ก็เดี๋ยวจะ ฝากเบอร์โทรแกทิ้งเอาไว้ให้นะครับ นกของแกเยอะมากเลย ถ้าต่อมันหมานต่อเก่งๆแกบอกว่าให้เป็นนกเสียงเล็ก คูจัดๆเรียกจัดๆนะครับ เรียกจัดๆก็เรียก ต้องเรียกให้ชัด เรียกให้ไว คูให้เก่งคูนานๆนะครับ นกของแกนะครับ แกจะชอบประมาณนี้ นกเสียงใหญ่แกไม่โปรดปรานสักเท่าไหร่นะกับสายมงคล ชอบสายโหดดุดัน หมันอย่างเดียวนะครับ ก็เอาไปเลี้ยงกันเอาเองนะครับนกใหม่ๆ เพียบเลย ใครอยู่ใกล้ๆก็ เข้ามาหาแกได้นะครับ อยู่ใกล้ๆก็เข้ามาสอบถามโทรหาแกได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ของคุณตาลุน อยู่บ้าน พุทธานะครับ ตำบลหนองพวงอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บอเบียนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ